ท่านสุดท้ายนะครับท่าน Sasinan ธรรมนิธินันท์ครับสรุปเป็นท่านสุดท้ายเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันทนาย JAM Sasinan ธรรมนิฐินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตสายไหมพรรคประชาชนนะคะ ดิฉันขออนุญาตอ่านจดหมายฉบับหนึ่งที่มีคนฝากมาถึงผู้แทนราษฎรทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องแห่งนี้ค่ะ <coughs> ขอบคุณที่จดหมายฉบับนี้ ถูกอ่านในสถานที่อันทรงเกียรติ สถานที่ที่ผ่านการต่อสู้ของบรรพชนฝ่ายประชาธิปไตยมาหลายสิบปี หลายท่านในที่นี้เป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้และหลายท่านก็คือมิตรสหายที่ร่วมต่อสู้กับกระผมมา กระผมรู้สึกประหลาดใจและกระอักกระอ่วนใจค่ะที่ทราบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้กำลังรวมตัวกันเพื่อถกเถียงว่าจะนิรโทษกรรมให้กลุ่มตัวเองอย่างไรและจะกักขังคนรุ่นใหม่ต่อไปอย่างไร สำหรับคดีการเมืองที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งในห้วง 20 ปีมานี้ และแน่นอนว่าความขัดแย้งที่คนรุ่นใหม่ยกขึ้นมาถกเถียงกันเป็นความขัดแย้งที่มีมายาวนานกว่านั้น ในวันนี้ค่ะมีคนที่ต้องเสียชีวิตระหว่างการต่อสู้ให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แล้วหลายคน มีคนที่ต้องลี้ภัยทางการเมือง และมีคนที่ถูกดำเนินคดีถูกขังอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าคุกหลายคนรวมทั้งตัวกระผมด้วย กระผมขอเรียนตามตรงที่ต้องเขียนจดหมายฉบับนี้อย่างกระอักกระอ่วนใจ เพราะเรื่องนิรโทษกรรมไม่ใช่สิ่งที่พวกเราเรียกร้อง หากแต่เป็นปรากฏการณ์ซึ่งต้องเกิดขึ้นระหว่างทางก่อนที่บ้านเมืองนี้จะหันหน้าเข้าพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามค่ะในภาวะที่บ้านเมืองกำลังป่วยไข้นี้ กระผมไม่ได้หวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ทุกคนจะเข้าใจและเห็นพ้องด้วยกับความปรารถนาดีของพวกเราเยาวชนคนรุ่นใหม่ กระทั่งด้วยความป่วยไข้นี้หลายท่านอาจไม่สบายใจที่ได้เห็นคนเห็นต่างทางการเมืองต้องสูญเสียทั้งชีวิตและเสรีภาพ แต่กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจำนวนหนึ่งลุกขึ้นเป็นเสาหลักและกล้ายอมรับความจริงเปิดเวทีให้เกิดการพูดคุยอย่างมีวุฒิภาวะ ระหว่างนี้ก็แสวงหาหนทางในการปลดปล่อยพวกเราจากพันธะทางกฎหมายซึ่งไม่เป็นธรรมนี้ และไม่ว่ากฎหมายนิรโทษกรรมจะผ่านหรือไม่กระผมต้องขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้แทนราษฎรฝ่ายประชาธิปไตยทำหน้าที่อย่างทนงองอาจเปลี่ยนผ่านสังคมโดยสันติโดยรัฐสภา กระผมขอทำหน้าที่เป็นหมุดหมายเล็กๆเพื่อให้สังคมเห็นความไม่เป็นธรรมโดยระหว่างนี้ยังคงถูกขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ เฝ้ารอด้วยความหวังและให้ทุกๆวันในนี้เพื่อการต่อสู้จนกว่าบ้านเมือง จะกลับสู่ภาวะปกติเป็นประชาธิปไตยและผู้คนมีสิทธิเสรีภาพอย่างสมบูรณ์ อานนท์นำพาลงวันที่ 9 เมษายน ปี 68 ค่ะ ท่านประธานคะ ดิฉันมีคำถามอยู่ค่ะว่า เราจะส่งเสริมสันติสุข เสริมสร้างสันติสุขสลายขั้วและออกจากความขัดแย้งโดยทิ้งคนอีกกลุ่มหนึ่งไว้อย่างไร ดิฉันฟังเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะอภิปรายกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว จนมาวันนี้ค่ะ ยอมรับตามตรงว่าดิฉันเป็นคนที่ได้รับมอบหมายค่ะให้ไปพูดคุยกับสสต่างพรรคหลายๆท่านก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับดิฉันเป็นอย่างดี ดิฉันเข้าไปพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจค่ะอธิบายร่างของเราพรรคก้าวไกลอธิบายร่างของภาคประชาชนค่ะตลอดจนขอความเห็นใจให้โหวตรับทุกร่างเพื่ออย่างน้อยๆให้เราได้มีโอกาสเข้าไปถกเถียงกันในชั้นกรรมาธิการอีกทีค่ะ ดิฉันและพรรคประชาชนเราใช้พลังมหาศาลในการแบกความหวังความเชื่อและความจริงใจไปเพื่อพูดคุยแม้จะมีความเป็นไปได้เพียงแค่ 1% พวกเราก็ยินดีที่จะทำ ดิฉันได้รับเมสเสจจากสส หลายท่านนะคะในที่ประชุมแห่งนี้ ที่บอกว่า เห็นใจ เข้าใจ แต่ทำไม่ได้หรอกเรื่องมาตรา 112 เนี่ย กลัวจะถูกยุบพรรคบ้าง บางคนบอกว่าขนาดแค่แก้กฎหมายเนี่ยยังมีปัญหาเลย ยิ่งไปกว่านั้นบางคนก็บอกกับดิฉันด้วยความตรงไปตรงมาว่าให้ดิฉันขึ้นไปคุยกับข้างบน ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าข้างบนที่ท่านพูดถึงเนี่ยคือใคร บางคน พูดด้วยความขี้ขลาดมากไปกว่านั้นด้วยการสื่อสารว่า คนของพวกพี่ไม่มีใครอยู่ในคุกแล้ว ผ่านไม่ผ่านพวกพี่ก็ไม่เดือดร้อนอะไรหรอก แต่เกือบ2 ปีมานี้ค่ะมีผู้ต้องขังทางการเมืองจำนวนมากที่ยังคงอยู่ในเรือนจำหลายคนระหกระเหินออกไปไกลแล้วค่ะและห้วงเวลา 20 กว่าปีของความขัดแย้งนี้พรากเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากพวกเขาค่ะ พวกเขาในที่นี้ไม่ได้หมายความถึงแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เป็นประชาชนทุกกลุ่ม หลายท่านในที่นี้พรรคของพวกท่านเองก็แบกความหวังของคนของพวกท่านเหมือนกัน เรากำลังถกเถียงอยู่ในห้องแอร์ค่ะท่านว่าเราควรจะนิรโทษกรรมให้คนกลุ่มนั้นก่อน กลุ่มนี้ก่อน คดีนั้นยังไม่พร้อมคดีนี้ยังไม่ดี โดยเราไม่ได้คำนึงเลยว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนสีไหนคดีอะไรทุกคนต่างก็เป็นประชาชนของทุกคนในที่นี้เหมือนกัน เราถกเถียงกันค่ะว่า ควรเปิดโอกาสให้คนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ย เข้ากลับมาบริหารประเทศ แล้วคนที่ถูกคดี112เนี่ย ไม่มีความรู้ความสามารถเลยเหรอคะ หลายคนมีโอกาสได้ไปต่างประเทศได้ทุนการศึกษา ออกนอกประเทศยังไม่ได้เลย เราถกเถียงกันเยอะมากเลยค่ะทุกพรรคพูดเหมือนกันหมดเลยว่าเราต้องให้โอกาส ให้โอกาสคนดีกลับเข้ามาให้โอกาสคนนั้นคนนี้กลับเข้ามาแล้วคนอื่นๆ ที่ท่านจะทิ้งพวกเขาไว้เขาไม่ควรได้รับโอกาสเหรอคะ ท่านบอกว่า ประชาชนกลุ่มหนึ่งจงใจละเมิดกฎหมายถ้าท่านใช้ตรรกะนี้ คนอีกกลุ่มที่ท่านจะนิรโทษให้เขาไม่ได้จงใจละเมิดกฎหมายเหรอคะ พวกท่านรู้ดีอยู่แก่ใจพวกท่านรู้ดีว่าแต่ละคนมาด้วยวัตถุประสงค์อะไรทุกคนก็หวังดีกับประเทศไม่ต่างกันเลยนะคะ ท่านกรวีขออนุญาตที่เอ่ยนาม ท่านบอกว่า ความเห็นยังแตกต่างกันอยู่รอให้สังคมเนี่ยเห็นตรงกันก่อนก็ได้แล้วเราค่อยมาผ่านกฎหมายหรืออะไรก็ตาม ดิฉันยืนยันตรงนี้ว่ากฎหมายหลายฉบับที่เราผ่านกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นตรงกันไหมคะ มันอยู่ที่ว่าเรามีความกล้าหาญเพียงพอหรือเปล่า ยิ่งอภัยโทษนี่ยิ่งใหญ่เลยค่ะ ยิ่งท่านบอกว่าคดีบางมาตราต้องอภัยโทษเนี่ยยิ่งชี้ชัดด้วยซ้ำว่า คดีนี้เป็นคดีที่ถูกแบ่งแยก นี่แหละคดีการเมือง ยิ่งมีความไม่เป็นธรรมมากมายเท่าไหร่ ในสภาถกเถียงกันมากขึ้นขนาดไหนในศาล มีความไม่เป็นธรรมที่กระบวนการพิจารณาคดีมากขึ้นเท่าไหร่นั่นยิ่งแสดงให้เห็นว่านี่เป็นคดีการเมือง คดี112เป็นคดีอาญา แล้วคดีที่ท่านนั้นอภัยโทษให้แต่ละครั้งท่านนิรโทษให้แต่ละคดีในบัญชีแนบท้ายของแต่ละท่านเนี่ย ไม่ใช่คดีอาญาตรงไหน เราจะส่งเสริมสันติสุขสลายขั้ว ออกจากความขัดแย้งโดยทิ้งคนอีกกลุ่มไว้อย่างไรดิฉันคิดไม่ออก แต่อย่างไรก็ตามค่ะทุกท่าน แม้ดิฉันจะมีความหวังอยู่น้อยนิดมาก ดิฉันไปคุยกับแต่ละท่านดิฉันก็ไม่ได้หวัง 100% หรอกค่ะดิฉันก็รู้ ว่าลึกๆในใจพวกท่านเนี่ยมีธงอะไรอยู่ แต่ดิฉันก็ยังเชื่อเหลือเกินว่าในวันนี้ร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกลและภาคประชาชนจะได้ผ่านเข้าไปกับร่างอื่นๆด้วย จริงๆลำพังแค่เสียงของพรรคดิฉัน และพรรคเพื่อไทยที่เราก็เคยร่วมต่อสู้กันมาก่อน รวมกันเนี่ย เราผ่านได้ทุกร่างเลยนะคะ บางคนบอกว่าดิฉันเนี่ยโง่ซื่อบ้าหรือเปล่า ไปเจรจา เป็นไปไม่ได้ ทนายแจมแม่งโลกสวย ไอ้ฉันก็ยังมีความเชื่ออยู่ดีว่าพวกท่านลึกๆในใจก็รู้ว่าปัญหามันคือเรื่องอะไร เรื่อง112วันนี้ไม่พูดวันหน้าก็ต้องพูดอยู่ดี เราหนีความจริงเรื่องนี้ไม่ได้ค่ะ และฉันอยากจะยืนยันอีกครั้งว่า ร่างของพรรคก้าวไกลที่ฉันพูดไป จนปากจะฉีกถึงหูเหมือนกันนะคะว่า ไม่มี มาตรา112อยู่ในนี้เลย ท่านจะพลิกซ้ายพลิกขวา เปิดกี่ครั้งมันก็ไม่มีไหนตรงไหนที่เขียนว่ารวมมาตรา112ไม่มี แล้วว่ากันตามตรง ร่างของเราเป็นร่างที่หลายพรรคก็เห็นตรงกันด้วยซ้ำว่าเป็นร่างที่คอมโพรไมซ์ที่สุดเป็นไปได้ที่สุด บางพรรคชื่นชมด้วยซ้ำว่าเป็นร่างที่ดีที่สุดนะคะ ครอบคลุมที่สุดและดิฉันยืนยันชัดเจนอีกว่าร่างของพรรคก้าวไกลไม่มีตรงไหนที่ขัดหลักการของร่างอื่นๆเลยค่ะ แต่ถ้าท่านยังมีความกังวล ถึงฝ่ายความมั่นคงมีความกังวล ถึงเรื่องต่างๆก็ตามที่ฉันเข้าใจดีค่ะการที่จะกดรับร่างของดิฉันการที่จะกดรับร่างของพรรคประชาชนมันทำได้ยากมันตะขิดตะขวงใจมันลำบากใจมันกลัวมันกังวลมันอะไรก็ตามอย่างน้อยๆที่สุด ท่านงดออกเสียงได้ ท่านงดออกเสียงให้เราได้ไหม ถ้าท่านยังเห็นว่าท่านยังต้องการจะเสริมสร้างสันติสุข ตามที่ทางท่านเขียนไว้คล้ายๆกันเนี่ย ท่านแค่งดออกเสียงก็ได้ แค่งดออกเสียงก็เพียงพอที่จะให้ทุกร่างได้เข้าไปถกกันในชั้นกรรมาธิการค่ะ ซึ่งหากว่าโดยหลักการแล้วนะคะดิฉันยังมีความเชื่อว่าทุกคนควรจะมีโอกาสได้รับการนิรโทษกรรมโดยไม่แบ่งแยกและนี่เป็นเพียงแค่วาระหนึ่งค่ะ ขอดึงสติทุกท่านมาว่านี่มันเป็นแค่วาระหนึ่งค่ะ ท่านจะปิดประตูความหวังของประชาชนตั้งแต่วาระหนึ่ง ดิฉันคิดว่าหลายๆท่านในที่นี้คงจะไม่ใจร้ายถึงขนาดนั้น สุดท้ายค่ะท่านประธานดิฉันขอเรียกร้องความกล้าหาญทางการเมืองค่ะหรืออย่างน้อยๆถ้าพวกท่านบอกว่าพวกท่านเห็นใจ เข้าใจ ประชาชน ก็ ขอเปลี่ยนความเห็นใจนั้นเนี่ยเป็นอย่างน้อยๆกดงดออกเสียงให้กับร่างของพรรคก้าวไกลและร่างของพรรคประชาชนก็ยังดีค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ